ธีพับเสื้อกันหนาวนะคะ ที่มีฮู้ดนะคะ จะพับยังไงให้มีพื้นที่เก็บได้ง่ายมากที่สุด หรือมีพื้นที่น้อยที่สุดนะคะ อันดับแรกก็กางเสื้อกันหนาวให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับแขนเข้ามาหาลำตัวแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็พับด้านข้างมาอีกนะคะ อย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะคะ ถ้าอันไหนมันหนาเนี่ยพยายามทำให้มันเอาลมออกมากที่สุด จากนั้นก็ม้วนนะคะ ปลายเข้ามานะคะ ม้วนมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังม้วนเนี่ย ให้ไล่ลมไปด้วยนะคะ ไล่ลมไปเรื่อย ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ พอถึงฮูดแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เอาฮูดเนี่ยดึงเข้ามาปิดตรงนี้นะคะ โอเค
สองหนึ่ง
นี่จะสอนวิธีพับเสื้อกันหนาวนะคะ ที่มีฮูดนะคะ จะพับยังไงให้มีพื้นที่เก็บได้ง่ายมากที่สุด หรือมีพื้นที่น้อยที่สุดนะคะ อันดับแรกก็กางเสื้อกันหนาวให้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็พับแขนเข้ามาหาลำตัวแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้าง จากนั้นก็พับด้านข้างมาอีกนะคะ อย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งนะคะ ถ้าอันไหนมันหนาเนี่ยพยายามทำให้มันเอาลมออกมากที่สุด จากนั้นก็ม้วนนะคะ ปลายเข้ามานะคะ ม้วนมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ในขณะที่กำลังม้วนเนี่ย ให้ไล่ลมไปด้วยนะคะ ไล่ลมไปเรื่อย ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่ไปเรื่อยๆ พอถึงฮูดแล้วปุ๊บเนี่ย ให้เอาฮูดเนี่ยดึงเข้ามาปิดตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้ก็จะได้ลักษณะการเก็บ เสื้อกันหนาวแบบนี้นะคะ โอเค กันหนาวหนึ่งตัวก็จะมีพื้นที่เก็บแค่นี้เองนะคะ โอเค